วาลาบิโมจิค่ะมันใสๆนะคะจะบ้านเราก็จะเรียกดังโง่สีใสๆนะคะนี่วาลาบิโมจิใสๆแล้วก็ราดกับนี่ครับผงคินาโกะคินาโกะตัวชูถั่วแล้วก็ครมิทุ์รมิทส์อันนี้จะเป็นโชยุใส่น้ำตาลมันหวานนะครัวมิทส์ครัวมิทส์โคโรจัตโตโคโตเฮ้คุณสุรศรีอย่าเล่นนะเฮ้เฮ้แล้วเราก็จะใส่อันนี้นะคะ

ธรรมดาอันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็ใส่ลงไปอันนี้เราซื้อมานะคะที่ซูเป,ปอร์แล้ก็จะใส่โอ๊ยเราต้องใส่น้ำอดด้อยก่อนไหมเยลคุณีเล่นนักจมูกอยู่แต่จะได้หน่าทานไงเราใส่กันแล้วก็ใส่น้ำไอชันแล้ว

食食べられないよ食べれてみたんうん。